ชมอะไร
ไม่รู้จักชื่อใช่ไหม
ตอนนี้เขามีลูกแฝดอยู่สองคน
อืม
ชมพู่
โอ้แต่ลูกชายอย่างเนอะ
ลูกชายแฝดไง
ลูกชายเบิกก็ได้เพื่อนก็รังไม่เหรอจุมโพ
แฟนเขาเป็นคนไทย
ฮะ
แฟนเขาเป็นคนไทย
ลูกจุมโพเอิญเหรอ
บูเพอะไร
เออเป้นิเวศเป้สานิเวศ
ตอบ
ถูกถูก
ตอบ ตอบ ตายายสอนหลานมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเพจตายายสอนหลานผมหลานก้าวครับ
ฉันยายเสริมค่ะ
เอาปรบมือ วันนี้นะครับเรามีเกมเป็นบททดสอบมาให้คุณยายเสริมทำแต่ก่อนจะไปดูเกมหลานๆอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจตายายสอนหลานด้วยนะหลานนะ
ปรบมือ เกมในวันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบความแม่นยำและก็ความจำของคุณยายเสริมครับ พร้อมไหมครับ
จ้ะ พร้อม
รู้ไหมครับว่าคุณยายเสริมเนี่ยเขาเป็นแฟนละครตัวยงละครกี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยเขาดูหมดใช่ไหม
ดูหมด
ตอนนี้ดูละครเรื่องอะไรอยู่
เรื่องนึกไม่ค่อยออกอ่ะ ส่วนมากดูข่าวมั่ง
อ๋อ
ดู ดูไอ้นั่นแหละ ปลดหนี้นั่นที่ดูมาก <laughs> เราได้ดูชีวิตจริงของ คนเราว่าเอ๊ะ
อืม
มัน ลำบากอะไรขนาดไหนฮะชอบดูแบบนั้น
แต่ว่าวันนี้นะครับเกมที่เราจะมาให้ยายเสริมได้เล่นเป็นเกมที่มีชื่อว่าดาราคนนี้ชื่ออะไร แม่เสริมคิดว่าในวงการบันเทิงเนี่ยแม่เสริมรู้จักดาราเยอะไหม
เอ๊ะ รู้จักแต่ไม่ค่อยรู้จักชื่อ
เอาจริงเหรอ แล้วทำไมตอนแม่เสริมเล่ากับก้าวแม่เสริมเล่าเป็นฉากๆเลย
ละ ให้เอาชื่อมาเนี่ย
ก็เดี๋ยวดูว่าแม่เสริมรู้จักหรือเปล่า
ลองท้ายมาเลยดิให้เท้าดูหน่อยว่าคนนี้รู้จักไหมปะนั้น่
ใช คนนี้ชื่ออะไร
แต่
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
บอกหลานๆก่อนจะไปดูอย่าลืมอะไร
ถ้าจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้กับเพจตายายสอนหลานด้วยนะร้านนะ
ไปดูกันเล
เออ
ยมาที่ดาราปริศนาคู่แรกครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่อยู่มานานอยู่มาทุกยุค คุณตาคุณยายน่าจะรู้จักแน่นอนนั่นก็คือคู่นี้ครับ คุณยายเสริมถ้าพร้อมแล้ว เชิญพบกับปริศนาของเราครับ
อ๋อ
คู่นี้ ใครครับ
กบกับส่วนราม
กบมีชื่อจริงไหม กบอะไร
มี กบตัวนั่น
คงอะไร
นามสกุลไม่ค่อยจำ กบตัวนั่นกับซ่อนราม
คิดว่าถูกไหมครับ
จะ คิดว่าถูกแหละ
สองคนนี้เขาเล่นเรื่องอะไรด้วยกันบ้าง
บ้านทรายทองก็เคยเล่นซะว่านี้
เออเรื่องไหนอีก
ทีนี้อีไล่เรื่องแต่ไม่จำแต่ว่าแต่จำแม่นว่าถ้าว่าบ้านทรายทอง
เออ เออแล้วตอนนี้กบสุวนันท์กับสอนรามเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง อัปเดตหน่อยอัปเดตให้กับทุกๆคนได้รู้หน่อย
อ๋อ เบอร์ <laughs> ก็เป็นอะไรล่ะต่างคนก็ต่างเป็นผู้ใหญ่กันแล้วต่างคนก็ต่างไปแต่งงานกันหมดแล้ว
คุณกบสุวนันท์มีลูกยังครับ
มีแล้ว
คุณสอนรามมีลูกหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วลูกเขาน่ารักไหม
น่ารัก ก็มันมีลูกสาว
เออ
คนโซดาวนี่เขาว่ามีลูกชายแต่สาวานะนะ
เออแล้วคิดว่าข้อนี้ตอบถูกไหมครับกับคู่นี้
ที่ในใจนั้นว่าทุก
ถ้าเกิดคุณยายเสริมคิดว่าถูกคุณยายเสริมตอบตอบ
ทุก
ตอบตอบถูกครับผมเย้ เก่งมากนี่คือคุณสอนรามเทพพิทักษ์ กับคุณกบสุวนันท์คงยิ่ง
เออคงยิง
เออเก่งมากเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูคู่ต่อไปเลยไหม
อ่า
ไปครับคู่ที่สองนี้ตามมาติดๆก็ดังเป็นพลุแตกเหมือนกันนั่นก็คือคู่นี้ครับชุบ บอกเลยว่าเขาค้างฟ้ามากสองคนนี้คุณยายพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนี่ครับ
<laughs> นี่ไม่รู้จักชื่อ
คนไหนผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้จัก
<laughs> นี่ผู้หญิงนี่ผู้ชาย
ผู้หญิงนี่ใคร
เอ๊ะไม่รู้ว่าหนังพ้นหรือไม่นี่
<laughs> คนนี้ใครอย่างผู้ชายไม่คุ้นเหรอ
คุณ คุณหน้าแต่ไม่คุณเจอ
ให้ใบ้คือผู้ชายขึ้นต้นด้วยปอปา
ปอบเออ ไม่คุณเจอแต่คุณหน้า
ตามมาด้วยออ่าง ปอปาออ่าง
นึกไม่ออกว่าเจออะไร
ปอรู้จักไหม
จำไม่ได้แต่เล่นถูกเรื่องไม่เหมือนกับกบกับร่นร่นราม
แต่ก็ดูผลงานเขาอยู่
แต่แหละ นั่นแหละดูผลงานเขาอยู่
คนนี้คือคุณป๋อณัฐวุฒิ
รู้จักหน้าไม่รู้จักชื่อ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อเป็นผลไม้ ชมอะไร
ไม่รู้จักชื่อเห็นไหม
ตอนนี้เขามีลูกแฝดอยู่สองคน
อืม
ชมพู่
อ๋อแต่ลูกชายเห็นเหรอ
ลูกชายแฝดไง
ลูกชายเบิกก็ได้เพื่อนก็รังไม่เหรอชุมโพ
แฟนเขาเป็นคนไทย
ฮะ
แฟนเขาเป็นคนไทย
ลูกชุมโพเอิญเหรอ
ชมคนละชมพู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คุณชมพู่อารยาเฮฮาเกต
ชุมโพเบิกได้ลูกแฟบชายสองคนเหมือนกันเออ
ใช่
คนในชุมโพกัน
<laughs> อ้าวไม่เป็นไรข้อนี้ถือว่าไม่รู้จัก ไม่เป็นไรนะ
รู้จัก <coughs> รู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อ
ก็ถือว่าไม่เป็นไร
อืม
ข้อใหม่ข้อใหม่นะและมาถึงคู่สุดท้ายแล้วที่คุณยายจะต้องตอบให้ถูกนะครับ
เอ๊ะ กะไม่ได้ว่าถูกไม่ถูก
คู่นี้โด่งดังมากๆในช่วงที่ผ่านมาทุกๆคนรู้จักละครเขาเนี่ยเอามาฉายซ้ำ3-4รอบเลยแม่เสริมต้องได้ดูสักรอบนะ และคู่นี้ก็คือนี่ครับ ถ้าพร้อมแล้วคุณยายพร้อมไหมครับคู่นี้ความหวังแล้วนะ
พร้อมพร้อม พร้อมแต่ว่าอย่าหวังว่าตอบได้นะ
โอเค <laughs> คู่นี้คือนี่ครับ
อ๋อเจ้าเว้ย อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า เจ้าเรียกอ๋อเจ้า
อ๋อเจ้ากับใครอ๋อเจ้ากับใคร
ไม่จำชื่อ
ในเรื่องเขาชื่ออะไรในเรื่องเขาชื่ออะไรหมื่นไหมหมื่นไหม
เนี่ย
พี่หมื่น เคยดูเรื่องนี้ไหม
ดู
เรื่องนี้ชื่ออะไรครับ บุบอะไร
บุนิเวศหรืออะไรล่ะบุ
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
บุ
บุบอะไร
บุ สานิเวศหรืออะไร ไอ้คนแก่ดีกว่านี่
บุบเพอะไร
เออเป้นิเวศเป้สานิเวศ
บุพเพสันนิวาส
สานิวาส เดี๋ยว
แล้วเรื่องนี้สนุกไหม
สนุก ชอบเขาพูดกันเขาพูดกันนั่นพูดกันแบบว่า มันก็คนในวังนั้น
อ่ะถึงแม้ว่าข้อนี้เนี่ยจะไม่รู้ชื่อนางเอกนะครับแต่ถือว่าตอบมีความรู้เรื่องเยอะข้อนี้ให้ไปถือว่ารู้จัก รู้จัก <laughs> คนนี้เนี่ยเขาชื่อเบลล่า อ๋อเจ้าของแม่เสริมเขาชื่อเบลล่า
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาชื่อพี่โป๊ป
อืมเดี๋ยวเราไปดูก็ได้
<laughs> ตอบถูกไป2คู่ เก่งมาก เชื่อว่าคุณตาคุณยายที่ดูอยู่นะครับน่าจะรู้จักบ้างแล้วก็น่าจะมีละครในดวงใจกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ละครในดวงใจแม่เสริมคือละครเรื่องอะไรครับที่ชอบมากๆเลย
นี่เลยเรื่องบ้านไส้ทองนี่เลยที่ชอบ
คุณกบสุวนันท์
กอบรู้ว่านั่น <coughs> กอบรู้ว่านั่นเรียม
เรียม
กอบเรียม หนังพ้น ออกเจ้า อะไรต้องแอนต้องผสม
ถ้าเอาแอนทองผสมมารู้จักแน่นอน
อันนี้อยู่ นี่อยู่ในใจแล้วนี่เราเล่พวกนี้นี่ว่าเขาแสดงเรียบร้อยเขาแสดงเป็นผู้ใหญ่ไม่เที่ยวพูดหยาบไม่เที่ยวที่ไม่เที่ยวต่อยนี่บทที่คน
นางเอกยุคใหม่เขาสู้แล้วไง
สู้ที่นี่พวก นางเอกนี่ที่อยู่ในใจนี่เขาเรียบร้อยเลยฮะ
เป็นนางเอกเรียบร้อยโอเคหลานๆลองเอาไปเล่นดูกับคุณตาคุณยายนะเพราะว่าคุณตาคุณยายอยู่บ้านเนี่ยน่าจะได้ดูละครมากกว่าเราอยู่แล้วนะครับลองเอาไปเล่นดูว่าเฮ้ยเขารู้จักคนคนนี้หรือเปล่าเนาะเกมวันนี้สนุกไหมครับ
เนียน สนุก
<laughs> ชอบเล่นไหมเกมแบบนี้
ชอบชอบ
โอเคครับวันนี้หลานก้าวและ
ยายเจิม
อายุเท่าไหร่แล้ว
86
<laughs> วันนี้ตายายสอนหลานลาไปก่อนอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจตายายสอนหลานด้วยนะร้านนะ
บ๊ายบา
สวัสดีจ้าหลานๆ มากินของร้อยๆ กันนะ
นี่
ปลาช่อนทะเลแดดเดียวทอดกรอบ
จากครัวตายายสอนหลาน
ปลาทะเลเท่ๆ นี่ร้านนี้
มันว่ายอยู่ในอ่าวไทยเลยอะ
มีกรดอะมิโนสูงมากเลย ช่วยทำให้เส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยนะพ่อแก้วนะ หวานเค็มกำลังดี รสไม่จัด กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็อร่อย <laughs> แค่ถุง 160 บาทเอง ถ้าสั่งสามถุงขึ้นไป ค่าส่งฟรีไปเลย หลานๆ เข้าไปสั่งกันได้ ที่ครัวตายายสอนหลาน หรือที่ไลน์แอด ตายายคิทเช่น มีเครื่องหมายแอดด้วยนะหลานๆ มีส่งทั่วประเทศเลยนะ
อย่าลืมสั่งนะ นี่ปลาช่อนทะเลแท้ๆ นะ
ตายายทอดได้แล้ว กินได้เลย ปลาช่อนทะเลแดดเดียว ทอดกรอบตายาย
จากครัวตายายสอนหลาน
หรอยแน่ๆ ตายายคอนเฟิร์ม